Sponsored by จี ที Game Store.
โอเค เอาวันนะครับ สวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม The Boogie Man ใน part ที่ สิบ นะครับผมกับอยู่กับผมอีกเช่นเคยรอบนี้ก็จะมาเก็บ bad ending ที่เหลืออยู่นะครับผมก็คือวิธีการนะครับก็คือเราต้องย้อนกลับไปตอนที่โซฟีออกมาคนเดียวครับผมแล้วก็เผชิญหน้ากับหมาณห้องนี้ นะครับผมเราต้องทำให้โซฟี
Smells funny.
ซีมองเท่งกันก่อน โดยที่ไม่ใช่ตายแบบว่าตายในเกมนี้นะครับตายในโหมดนี้คือต้องให้เลือดเหลือน้อยกว่าสามสิบนะครับผมถึงจะอยู่ใน อีเวนต์ของการที่โซฟีตายขณะที่ อ้อมอยู่ในอ้อมอกของเดวิดแล้วก็คีได้น่าจะอย่างนั้นนะผมไม่แน่ใจว่าโซฟีตายยังไงครับผมแต่ผมได้ข่าวว่าคือให้เหลือเลือดนิดนึงก่อนอะแล้วค่อยปล่อยให้ตายทำนองนี้ก็คือให้โดนกัดตูดเล่นไปเรื่อยๆครับผม จนกระทั่งบาดเจ็บสาหัส นะ ถ้าเกิดตายเลยผมคิดว่าน่าจะโอเวอร์เหมือนกับคนอื่นนะครับผม ต้อง ต้องตายให้เห็นตัวก่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมให้เห็นว่ายังมีชีวิตอยู่ตอนตอนที่กำลังจะช่วยแล้วแต่ไม่ทันอะไรเงี้ย <coughs> ทำนองนั้นนะครับผมอุ้ยใจเย็นใจเย็นพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตายก่อนเดี๋ยวตายก่อนนะ โซฟีตายเลือดเหลือน้อยกันไปแล้วอย่ากัดเขาเลยนะพอแล้วพอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม โดยสองทีก็ตายนี่คือเริ่มใหม่นะ อย่านะอย่านะอย่านะ ใจเย็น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 สามสองหนึ่งโอเค เรียบร้อย อ่ะโดนกัดตุนไม่ไหวแล้วเหลือยี่สิบเองนะจ๊ะเนี่ยจะทำอะไรเขาเลยนะ ป๊าป๊า อุ้ย ใครแล้วก็เป็นอย่างนี้ปะเนี่ย น่าจะใช่นะครับแล้วก็โดนอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมแต่คราวนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวดูซิเป็นไงอุ้ยนั่นไง นั่นไง
Sophie!
โซฟี อุ้ยหมายังอยู่เหรอโอ้โห ไม่หลับเว้ยเอ้า กลัวกลัวกลัว
Sophie, please.
โซฟีได้โปรดเธอ
Sophie, get up.
โซฟีลุกขึ้นนะ
Sophie.
โซฟีตื่นสิ โซฟีโซฟี
Sophie!
นิ่งไม่ไหวจริงส่วนหมาก็กลัว
This can't be real, right?
นี่ไม่จริงใช่ไหม
Let's go see Richard. We can't just leave her here.
ไปหาริชาร์ดเถอะนะเราปล่อยเธอไว้อย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ พาเธอไปหาริชาร์ดเถอะ เอาแล้วริชาร์ดเห็นจะเป็นไงวะเนี่ยฟูมฟาโอ้โห เลือดเต็มเตียง ทำหน้าหน้ามืดไปแล้ว อืม ร้องไห้ไปแล้วครับผม เฮเลน่าร้องไห้ไปแล้ว ส่วนริชาร์ดนิ่งแล้ว ขอบคุณที่หาลูกสาวของฉันเจอ สภาพนี้
Tell me where you're going.
คุณจะไปไหนเหรอ
I'll kill him.
ฉันจะไม่ฆ่ามัน
He killed my daughter.
เขาฆ่าลูกสาวของฉัน
Wait.
ใจเย็นก่อน รอ ก่อน
Just let me go!
ปล่อยกูไป
Keith, you're a detective. You've seen parents whose children were killed, haven't you?
คีธเธอเป็นนักสืบใช่ไหมล่ะ เธอเคยเห็นพ่อแม่ของคนที่ลูกถูกฆ่าใช่ไหมล่ะ
And haven't they said the same, that they want to kill the one who killed their children?
แล้วพวกเขาไม่พูดเหมือนกันหรือไง ว่าจะไปฆ่าคนที่ฆ่าลูกของเขาอ่ะ
Revenge is my duty as her father!
หน้าที่ของพ่อคือการแก้แค้น ใจเย็นจังอุ้ยอุ้ยจะล้างตัวไม่ไหวแล้ว
David!
เดวิดช่วยด้วย ช่วยล้างไว้หน่อยอุ้ย
Bring me a curtain and a towel.
โอ้โห ถึงกับต้องจับกดแนวน้ำเลย เอาผ้าม่านมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ผ้าตัวด้วย มัดตัวไว้ มัดตัวไว้ อย่าให้ไปไหน โอ้โห จำเป็นนะ มันจำเป็นนะ เราขอโทษนะ เราเข้าใจหัวอกเธอนะ เราผ่าน ตอนนี้เราช่วยโซฟีไม่ได้แล้ว
I'm sorry.
ฉันขอโทษนะ ริชาร์ด
Forgive me, Richard.
ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ริชาร์ด นะ
Lance, checking on him from time to time.
แลนไปไปดูเขาหน่อยแล้วกันนะ
Why'd you tie him up?
มัดเขาทำไมล่ะ
I checked, and there's no razors or scissors, but there are mirrors and windows. Make sure they don't get broken.
ฉันตรวจสอบดูแล้วไม่มีของมีคมหรือกรรไกรนะ แล้วก็ในนั้นมีกระจกหรือไม่ก็หน้าต่างทำนองเนี้ยก็ให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ทำแตกแล้วกันนะ
And don't take out the gag. He might chew off his tongue.
แล้วก็อย่าเอาผ้าปิดปากออกแล้วกันนะเขาอาจจะกัดลิ้นตัวเองก็ได้
Isn't there any other way?
ไม่มีทางอื่นแล้วหรือไงอ่ะ
Tell me if you've got a better idea.
ถ้าคิดเลยได้ดีกว่านี้ก็บอกมาสิ
Piece of shit.
อุ้ย ไอ้พวกบ้า
Where are you going?
จะไปไหน
Just going to stay by the guy's side.
ไปอยู่กับคนคนนั้นไงล่ะ อยู่ ข้างๆเขาอ่ะ
You're not gonna allow that either?
ไม่อนุญาตหรือไงอะเธอ โมโห
David, you stay here. I don't want you jabbing me in the back, too.
เดวิดอยู่ที่นี่ด้วยนะ ไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับฉันด้วย
I wouldn't do that.
ไม่ได้หรอก นะ
I know you didn't want to do it this way.
ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากเป็นอย่างนี้หรอกนะ
I feel so bad for Richard.
รู้สึกแย่กับเรื่องริชาร์ดด้วย นะ
There's not much else we can do.
เราทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกนะ จะให้ทำไงล่ะ เธอว่าไง
I'm coming too.
ฉันจะไปด้วย
We have to find Helena and quick.
พวก เราต้องหาเฮน่าให้เจอโดยเร็ว
Do as you like.
แล้วแต่เธอแล้วกันนะ เดวิดก็ตามมันนะครับผม
David.
เดวิดในแน่ใจนะ Bad End สองเนี่ยต้องตายนะ หนึ่งไม่ต้องตายนะเดี๋ยวจะเลือกอันไหนก่อน เอ๊ะเดี๋ยวหนึ่งต้องตายสองไม่ตายไม่แน่ใจนะ แต่นายต้องเลือกรู้สึกว่าหนึ่งก็ตายทั้งคู่ใช่ไหมแล้วสองก็คือโซฟีตายคนเดียว นายว่านายเอาไหนก่อนนะว่าไง
Why don't you do what I tell you to?
ทำไมเธอถึงไม่ทำในสิ่งที่ฉันบอก อันนี้น่าจะเหมือนกับตอนที่ย้อนอดีตของลูกของคีก็คือท็อตนะครับ ซึ่งผมจะข้ามไปเลย กันนะครับผม
Haven't I told you not to play in here?
โอเคถึงจุดจุดนี้นะครับผมเราก็ต้องมาเลือกว่าเราจะ <laughs> ปล่อยให้เดวิดตายหรือไม่ตายดีนะครับผมจะเรียกปล่อยให้ตายก่อนแล้วกันนะครับผมก็ ตรงนี้ไม่มีอะไร <laughs> ก็เหมือนเดิมครับผมก็ดึงม่านเสร็จแล้วตอนนี้ไม่ต้องห่มผ้า รีบไปตรงไปเลยครับผมเพื่อที่จะ เก็บ Bad End ที่ตายคู่กันนะครับอยากรู้ว่าดราม่าสุดๆจะเป็นยังไง เดวิดก็ตายโซฟีก็ตายจะเป็นอย่างไรครับผม โอเคสวัสดีเดวิดลุกขึ้นมาตายสักครั้งนึงจะเป็นอะไรไปจริงเปล่า มาลุกขึ้นมาแล้วรีบผลักใส่ได้ส่งเราไปอ่ะข้ามเลยนะครับผม มาตอนนี้เดวิดก็สิ้นลมหายใจไปเรียบร้อยแล้ว แล้วต้องมากลับไปบอกข่าวดี ให้กับเชอรี่ว่าให้กับให้กับริชาร์ดว่าลูกสาวเธอไม่ได้ตายคนเดียวแล้วตอนนี้ทั้งเดวิดและโซฟีด้วยกันนะครับ <laughs> ทำนองนี้ ดีดี มาแล้วครับผมสวัสดีทุกคน เหลือกันน้อยๆนะว่าไหม
Keith.
คิดเขาไปไหนแด่
Where is he?
ครั้งนี้ไม่ได้เอามาด้วย <laughs> ไม่ได้เอาตัวก๊อปปี้ ร่างปลอมมาด้วยไม่ได้เอาวิญญาณมาด้วยเพราะฉะนั้นจะดราม่าของจริงก็ผมเขาตายแล้ว
Why?
ทำไม ปกป้องฉัน อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมครับผมในสภาพที่ไม่มีตระกูลกันเดอร์ในห้อง <laughs> ตอนนี้ก็เดวิดกับโซฟีก็ตายหมดแล้วนะครับผมแล้วก็จะไปดูกันซิว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะ โอเคผมมาถึงจุดนี้นะครับพอเราเข้าห้องที่เจอกับ Boogeyman ปั๊บ ไม่มีใคร ฮะ ทำไมไม่มีใครมารอเลยอ่ะมีสวิตช์อันนึงอยู่ตรงนั้นคืออะไร คืออะไร ไม่เหมือนเดิมอ่ะ อ่ะเอาวะสวิตช์นี้คืออะไรต้องกดเล่นดูแล้วดึงสิ What the hell What is happen เกิดอะไรขึ้น มันมุมมองมันไม่เหมือนเดิมไม่มี Boogeyman มาสู้แล้วเหรอ อุ้ยอะไรเอาล่วงเหรอ อุ้ย เอา โอ้โหเฉยเดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้สวิตช์เมื่อกี้คืออะไรเดี๋ยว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  ตายเฉยคืออะไรเดี๋ยวนะงงงงอยู่คือเราขึ้นบันไดตรงนี้มานะครับผม เสร็จแล้วสับสวิตช์ปั๊บ map หายนี่คืออะไรเดี๋ยว ผมนี่เงือบเลยคือแทนที่จะมี The Boogie Man ผมมาดักรออะไรอย่างงี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ๊ะ มันแปลกๆนะ เนี่ยพอเข้าไปปั๊บสับสวิตช์ปุ๊บใช่ไหม แล้วกลับทางเดิมแล้ว map หาย เอ๊ะ save ก่อนนะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับผม ฮะ ไม่ทำอะไรอะ map มันหาย <laughs> map หายนี่คืออะไร ดึงอีกทีดิ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอ๊ะ ฮะ อืม อืม <laughs> คือรู้สึกว่าต้องดึงอีกทีหนึ่งให้มันขึ้นมาแล้วเราก็ลงใหม่ละ คือตามที่ walkthrough บอกคืออย่างนี้ <laughs> คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องดึงสองครั้งเพื่อที่จะเปิดทางใหม่ใช่ไหมหรือไง เพื่อที่จะให้ประตูฝั่งนี้เปิดเนี่ยนะ <laughs> ต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ อะไรกันได้กันด่าเนี่ย แล้วใครจะไปรู้ โอเค ห้องนี้ห้องที่เราคุณจะเจอกับ อ่า เฮเลนาใช่ไหม ตรงนี้คนจะเป็นเฮเลนาสวัสดีเฮเลนาอยู่ไหม ไม่ใช่เว้ย เป็นอะไรวะเนี่ย บันไดอ่ะ อืม อุ้ย เฮเลนากลายเป็น เอ่อ อุ้ย Boogeyman ดักตรงนี้เลยเหรอ
Oh dear, now I've done it.
อ๋อคุณพระช่วย ฉันพังมือไปแล้วเหรอเนี่ย
I thought I'd get the drop on you, but you're always going off somewhere or another, so I couldn't keep up. What an awful curtain closer.
ฉันคิดว่าฉันบังเอิญเจอเธอเสมอนะเนี่ย แต่ว่าเธอก็จะผัวจะแข่งอยู่แล้วเนี่ยนะใช่ไหมล่ะ แต่นั่นแล้วฉันก็ จะให้มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ฮะ
But hey, that's how it goes. I've done a lot of harm murdering, and you've done a lot of harm protecting. Life doesn't always go the way you want it, don't you know?
แต่เฮ้มันเป็นอย่างนี้แหละนะ สิ่งที่ฉันทำลงไปก็คือการฆาตกรรมที่รุนแรงหลายครั้งแล้ว เธอก็ได้ทำการปกป้องมาหลายครั้งแล้วเช่นกันใช่ไหมล่ะ แต่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ว่าไหมล่ะ
Detective, can I ask a question?
นักสืบ ก็ทำได้หน่อยได้ไหมล่ะ ฮะ
Who took away the stairs?
ใครเอาบันไดไปงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคือจะบอกว่าที่เราสับสวิตช์เมื่อกี้นี้คือ เฮน่าล่วงลงมางั้นเหรอ เฮีย Boogeyman ฟาดเลย มึงไม่พูดอะไรเลยกูฟาดเลย จบไหม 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 จบนะจบ หลับไปเถอะ แลนมา ตายแลนคิด
Keith!
เรียก
Keith!
เรียกทำไม
Helena!
คิด เฮน่า เรียกทำไมเหรอ ไปซ้ายไปซ้ายไปแล้วเดี๋ยวสับสวิตช์ลงมาแล้วก็เราก็ตายคู่อะไรอย่างเงี้ย
These guys okay?
เป็นไงกันเนี่ยพวกเธอโอเคหรือเปล่าเนี่ย เอามา มาถูกทางด้วยนะเธอ ตายแลนตรงไปตรงไปอย่าเลี้ยวสิแลนรู้ทางได้ยังไงเนี่ยแลนปฏิหารมาในแลนจ๋า สวัสดีแลนเห็นอะไรเหรอแลน อาจจะ ว่าไงแลน กอดศพอยู่นะแลน อือฮะ ดูหน้าสิ นิ่งมาก แล้วเลือดสุดๆอะแบบว่าไม่แคร์อะไรแล้ว เราจะอยู่ตรงนี้นานๆ อยู่ในอ้อมกอด อ้อมกอดกอดคนรักของเราตลอดไปอะไรอย่างนี้ คีก็ <laughs> มา นั่งปรับความเข้าใจใช่
Yeah, that's right.
ไหมเนี่ยดิก
I heard the situation. I'm talking with him now.
ใช่ถูกแล้วแหละนะได้ยินสถานการณ์มาแล้วแหละนะ ฉันจะคุยกับเขาเดี๋ยวนี้แหละนะ คุยอะไร เอง
Hey, hold on. We...
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพวก เรา
Can you just give me some more time?
ขอพูดต่อยได้ไหมเนี่ย ขอเวลาสักหน่อยได้ไหมอ่ะ
What? Tell him to go do it himself. Don't be stupid. Sure, he's a detective,
อะไรนะ จะบอกให้เขาทำเองหรือไงกันแน่เหรอ
but he's a victim here.
อย่างโง่สิ ใช่เขาเป็นนักสืบนะ แต่เขาเป็นเหยื่อด้วยนะรู้เปล่า
If you want to hear it straight from him,
ถ้าเกิดเธออยากจะได้ยินอะไรที่ตรง ไปตรงมากับเขาแล้วก็
you tell him that yourself.
เธอบอกเขาเองไม่ได้หรือไงแล้วผ่านฉันทำไมล่ะ ฮะ คุยอะไรกันเนี่ย มีเรื่องอะไรเนี่ย ดิกจ๋า ฉันเป็น เหยื่อนะดิก
It wouldn't be her. I can't just say these things happen,
ทำไมต้องเป็นเธอด้วยนะเนี่ย
can I?
ฉันก็แบบว่า ทำไมต้องเป็นเธอด้วยล่ะ ฉันแค่แบบว่าไม่รู้จะพูดไงดีอ่ะ จะพูดไงดีนะ
It's always on my mind, you know.
ฉันคิดอยู่เสมอนะ รู้ หรือเปล่า
Guys like us live all bold,
คนอย่างพวก เรามีชีวิตอยู่บน
but good people keep dying right in front of us.
เส้นด้าย แต่ว่าคนดีๆก็จะตายลงไปเสมอๆต่อหน้าพวกเราอ่ะ
And there's nothing we can do about it.
แล้วพวกเราทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ ย
All of this.
กับเรื่องพวกนี้อ่ะทุก อย่างเลยอ่ะ
All of this. Don't hold it in, Keith. You can cry now.
อย่าเก็บมันไว้นะคีธร้องไห้ก็ได้นะถ้าเกิดเธอต้องการเดี๋ยวนี้เลย
I didn't cry when my son died.
ฉันไม่เคยร้องไห้เลยตั้งแต่ลูกชายของฉันตาย
Keith.
คีธ นิ่งเหมือนเดิม แล้วยังไงต่อ ที่ไหนเนี่ย บาร์ปะบาร์เดียวกับที่เห็นตอน Bad Ending สามปะเนี่ย ไปไหนวะ ทำอะไรอะ คิดจะทำอะไรอะเดาไม่ออกเลยเนี่ยว่าอะไรนะ กราวิตี้อะเขียนภาพสีอะ
Show yourself.
แต่ให้เห็นด้วยตัวเองสิ หืม คืออะไร เอ๊ะใครอะใครจะมา หืม คืออะไรยังไม่ตายนะ
Boy, that was awful.
เด็กน้อยน่าเศร้าเหลือเกินนะเนี่ย เองยังไม่ตายเหรอเองโดนฆ่าสัตว์ไปแล้วเนี่ย
But hey, guess it worked out okay in the end.
ยังมันจะมา ยืนใส่หน้ากากอยู่เหรอคืออะไร
Now I'm able to meet you again.
แต่เฮ้ย จบวันนี้ก็โอเคใช่ไหมล่ะตอนนี้ฉันได้เจอเธออีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะฮะ คืออะไรไม่เข้าใจ
You've got a gloomy look there, Detective.
เธอดูไม่คดีเนี่ยรู้เปล่า นักสืบจ๋า
Was killing me not enough?
ฆ่าฉันไม่พอหรือไงจ๊ะฆ่าฉันไม่พอหรือไงนี่เองตายแล้วเกิดใหม่หรือยังไงหรืออะไร
Worried about your wife, maybe?
เป็นห่วงเมียเธอใช่ไหมล่ะ ฮะ
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง นะ
She's doing just fine on the other side.
เธออยู่ดีอีกฝั่งหนึ่งของโลกแล้วนะจ๊ะกับลูกชายของเธอด้วยอ่ะ
With your son, too.
มันน่าฆ่าตายสักร้อยรอบเนี่ยอีกตัวเนี้ย อุ้ย อะไรเนี่ย
Back.
อุ้ย เอากลับมานะ
Give what back?
เอาอะไรกลับมาเหรอ คิดว่าอะไรอ่ะ
My son.
เมียฉัน ลูกฉัน
Give back my family!
ครอบครัวฉันเอากลับมาเดี๋ยวนี้นะนะ
It wasn't me.
ฉันไม่เกี่ยว
It was you!
แกนั่นแหละ
Detective, so you can't even cry normal tears, huh?
นักสืบเอ้ยนี่เธอร้องไห้ปกติก็ไม่ได้หรือไงเนี่ย กูต้องเลิกร้องไห้ปกติร้องไห้แบบอ๋อร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด
Give them back?
ด้วย
But didn't you just throw it all away?
เอาพวกเขากลับมางั้นเหรอ แต่เธอเป็นคนที่ทิ้งพวกเขาเองไม่ใช่เหรอ
You always focused on your enemy, the one you knew was lurking somewhere. Didn't you notice the ones clinging to your feet?
เธอเอาแต่สนใจที่ศัตรูของเธอเอง แต่เธอไม่เคยเหลียวมองเลยหรือไงคนที่อยู่ข้างเธอ
I'm sure you did,
เออฉันมั่นใจว่าเธอก็รู้แหละนะ
but you pretended you didn't
แต่ทำไมไม่รู้
for the sake of your petty, miserable pride.
ใช่ไหมล่ะ เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น มีค่าอะไรเงี้ย
You just pushed them away. I just picked them up. This was how it would always go down, sooner or later.
เธอผลักไสพวกเขาออกไป ฉันก็แค่หยิบจุดนี้ขึ้นมา สักวันหนึ่งอ่ะ พวกเขาก็ต้องรู้เรื่อง มันก็ต้องแย่เหมือนกันนะ ไม่นักไม่ช้าก็เร็วอ่ะ
All along, you never even knew.
นะ อันนี้คือ Boogeyman เอาปืนเราไปหรือมันเอาปืนมันมาเดี๋ยวนะ ทั้งหมดนี้ เธอไม่รู้เลยใช่ไหมล่ะ
I guess I'll tell you.
ฉันจะบอกเธอก็ได้นะอ๋อ
I am the boogie.
ฉันคือ The Boogie
The boogie in your head.
Boogie ในหัวของเธอ อุ๊ย เมื่อกี้ใช่เบนดอนปะ ดูไม่ออกอ่ะ ขอดูชัดๆอีกทีนึงได้ไหม เมื่อกี้ใช่เบนดอนหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ ผมว่าแป๊บนึงแต่ไม่ชัวร์แต่แต่ก็ไม่มีคนอื่นแล้วแหละ นะ Bad End หนึ่ง The Boogie's Fine Tonight ค่ำคืนที่สบายๆกับ Boogie เลย โอเค นี่ก็เป็น Bad End หนึ่งนะครับ ผมก็คือทั้งโซฟีและเดวิดตายครับผมก็ส่งผลให้ทั้งคีธแล้วก็เฮน่าตายด้วย แล้ว Boogeyman ก็ตายไปด้วย แล้วก็ไม่ตายด้วย คือแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงมันฆ่าแล้วมันไม่ตายหรือ ถึกจังวะ Boogeyman เนี่ย เมื่อกี้ผมว่าใช่เบนดอนนะ ขอดูชัดๆอีกที ผมว่าน่าจะอยู่ใน True Ending แหละที่เห็นหน้าชัดๆอีกทีหนึ่งอะ โอเค เราจะไปต่ออีก ending กันนะครับผม โอเคอีก bad ending นึงนะครับผมก็ตอนนี้ต้องช่วยชีวิตเดวิดไปได้ครับผมก็ทำเหมือนกับตอน Bad End สี่นะครับผมก็คือคุมบล็อกคุมไว้เดวิดแล้วก็เหมือนเดิมที่เหลือเหมือนเดิมเลยก็มาลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงท้ายๆของเกมครับผม อันนี้ก็ดึงผ้าคลุมมาเสร็จแล้วก็ดึงม่านลงมาก่อนไม่ใช่ผ้าคลุมดึงม่านเสร็จแล้วเอาเอาผ้าม่านมาคลุมตัว แล้วค่อยผ่านอ้าว <laughs> ลืมใส่นะใส่ผ้าม่านด้วยครับผมแล้วก็ผ่านฝูงควันนี้ไปครับผมแล้วก็มารอดูกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในตอนนี้นะครับผมมาข้ามเลยแล้วกันครับยาวๆไป โอเคตอนนี้เราก็ช่วยเดวิดได้นะครับผมเนื้อเรื่องก็คล้าย Bad End สี่เป๊ะเลยนะครับก็แต่แค่ sophie ตายเท่านั้นเองถึงจุดนี้นะครับผมจะเป็นยังไงต่อนะแต่มาถึงห้อง Boogeyman แล้วไม่มี Boogeyman ครับผมมีแต่หน้าต่างเปิดอยู่กับ สวิตช์ตรงนี้ <laughs> เราไปดูหน้าต่างกันไหมหรือสวิตช์ก่อนดีสวิตช์คันโยก คงไม่ต้องใช้นะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มุมกล้องให้กดสวิตช์ได้ หน้าต่างนี่เหรออ่ะหน้าต่างสิ จะมีอะไรแล้ว ให้มาดูหน้าต่างทำไมเหรอสวัสดี สวัสดี มีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครอยู่ใช่ไหม กลับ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  แล้วไงต่อ สวิตช์ก็กดไม่ได้ หืม กลับทางเดิมอุ้ยโอ้ Boogeyman ไอ้ยะ โอ้ยกลับไป โอ้มันกดสวิตช์โอ้เกือบโดนสวิตช์ล่วงลงไปข้างล่าง Boogeyman แม่งโหด แอบเนียน เอาเฮ้ย คิดล่วงเหรอ กำโอ้โหยังอุตส่าห์รอด ยังอุตส่าห์จะรอด โอ้บ้าไปแล้วเลือดเต็ม <laughs> ล่วงมาเลือดเต็มคืออะไร ปาฏิหาริย์มากคุณขาแล้วไงต่อ อ่ากลับทางเดิมสิบันไดก็จะไม่มีใช่ไหม โอ้โหล่วงมาสักไกลใช่ บันไดอยู่เปล่าแล้วได้ไปเป็นนั่น เอ่อบันไดหายไปแล้ว <laughs> หายไปอย่างนี้เลยเหรอ คุณพระ เดวิดอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วเอาเราแล้วเราเอาไงอะ แล้วเราเอาไงวะกลับทางเดิมเหรอ อ่าอันนี้ไม่รู้นะครับผม เอ่อ ต้องหาอะไรอะประเด็นตรงนี้ต้องหาอะไร ถ้าที่ดูแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ผมว่านะผมต้องกลับไปที่เดิมไปบอกข่าวร้าย <laughs> ว่าเดวิดหายไปในนี่เหรอ อุตส่าห์ช่วยเดวิดมาได้แล้วก็หายไปอีกแล้วเหรอหรือไง ไอตัว Boogeyman มันก็ร้ายจังวะ นั่นมันไส้เกิน เชอ เบนดอนใช่ไหม คือผมว่าใช่แหละถึงผมจะไม่ชัวร์ เท่าไหร่ เห็นหน้าแค่นั้นไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าใช่อ่ะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าทูนี่จะบอกได้มากกว่านี้ว่าใช่ไม่ใช่ แต่มันไม่มีคนอื่นแล้วแหละไม่เหลือใครแล้วล่ะ <laughs> ที่ไปได้อ่ะ ลองคิดดูคนอื่นก็ไม่น่าไม่น่าเลยอ่ะ เอาว่าเราจะกลับไปที่ห้องที่ว่าจะเป็นไง เดินไกลจังวะโอเคดูซิเข้าได้หรือเปล่าเข้าได้อ้าวไม่มีใครอยู่เลย เอ๊ะแล้วขวานยังตั้งอยู่หมายความว่าไงกันแน่ แลน อยู่ห้องซ้ายปะเนี่ยเชอรี่ เอ๋ห้องนี้ ริชาร์ดก็ไม่อยู่ริชาร์ด วอร์ดเป็นไหนกันหมดเนี่ยแล้วทิ้งขวานไว้ได้คืออะไร ห้องนี้เหรอโอ้โอ ไม่มีใครโอเค แล้วเราทำไง ทำหน้ามึนๆเอ๊ะมอง มือเปื้อนเลือด หาอุ้ย อะไรอะ แต่แฟบเหรอเธอ <laughs> อยู่คนเดียวแล้ว เอาไงดี โดดเดี่ยวตามลำพังนั่งเหงาหงอยตรงนั้น อ๋อรอดอ่ะ เหลือคนเดียวเหรอหรือไงฮะ
No witnesses. Not a single one.
ไม่มีพยานไม่เหลือใครเลยอ้าว
I only just heard about it, so I don't know any details.
ฉันก็แค่ได้ยิน มานะ
We're talking with the police there,
ฉันไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่แล้ว นะ
but they seem confused.
ที่พวกเราพูดกันอยู่กับตำรวจตอนนี้ มันงงหมดแล้วเพราะเขาไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอก
Like hell I'm satisfied with fumes.
เหมือนว่าสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกัน แน่กันแน่นะไม่เข้าใจเลยสับสนไปหมดเลยอ่ะ
Do you know how many deaths we have here? Come on.
เธอรู้เปล่าว่ามีการตายอีกคนที่พวกเราพบเจออ่ะไม่เอาน่า
I'm going to the scene myself. Get everything in order, Eric.
ฉันจะไปดูที่เกิดเหตุเองติดรับคำสั่งไว้นะอีริก
Yes, sir.
ครับผม อืมสรุปคือไม่มีใครเหลือรอดมาเลย หายไปหมดเลย เฮน่าก็ไม่เจอตัวด้วย กรรมเหรอมีงี้ด้วยเหรอ ต้องอยู่คนเดียวลำพังอันนี้ห้องนอนห้องนี่มันห้องลูกปะ ไม่สินี่มันห้องเออนี่มันห้องลูกนี่หว่าจำได้จำได้ มีลูกบอลด้วยมันนั่งอยู่บนเตียงคนเดียว ทำไงดี
Hey, Dad?
เฮ้ยพ่อ หืม อุ๊ย
Where'd Mom go?
แม่ไปไหนเหรอ มาได้ไง
I don't know.
ไม่รู้สิ
Did Mom die?
แม่ตายแล้วเหรอ
I don't know.
ไม่รู้สิ ฮะ
Are you lonely, Dad?
คุณเหงาไหมพ่อ
Yeah.
ใช่
But
แต่
I've got you here.
เธอนี่นี่นาใช่ไหม ใช่ไหม นอนเหนือ ลูกเลย
We'll sleep here until Mom comes back.
พ่อจะนอนรอจนกว่าแม่ของเธอจะกลับมาแล้วกันนะ
You okay with the dark?
กลัวความมืดหรือเปล่าต้องการไฟไหม
Need a nightlight?
I'm fine, 'cause you're here, Dad.
ไม่เป็นไรหรอกครับผมพ่อคุณอยู่นี่ไงครับพ่อ เออ เออ คือไม่รู้จะบรรยายยังไงดีคือไม่รู้จะหลอนไม่หลอนหลอนไปเองคือน่าจะหลอนไปเองแหละ ใช่ปะ แสดงลงไม่ถูกเลยตอนนี้
I'll wait in this place,
จะรออยู่ที่นี่ที่ที่แสงสว่างส่องไม่ถึง
where the sun never shines, where the shadows run from themselves.
ที่ที่เงา เคลื่อนที่ไปด้วยตัวมันเอง
I'll just be waiting.
ฉันก็แค่รอ รอเธอกลับมา Bad End สอง White Room ห้องสีขาว โอเคผมก็สำหรับ ฉากจบ Bad End หนึ่งกับสองก็จบแค่นี้นะครับสำหรับเกม The Boogie Man นะครับผมไว้คราวหน้ามาต่อกันใหม่กับ True Ending หรือ Good Ending นั่นเองนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคครับผมต่อข้างหน้า See you next time นะครับไปละบ๊ายบาย